สวัสดีครับ นี่ก็มาลงปูนอยู่ หาดสวนสนมันทะเลนะครับ นี่มาเบิ้ง มามาถึงสี่โมงเช้านี่ ตอนนี้สี่โมงแลง ลงปูนมาทันแล้ว อืมเบิ้งเอาพี่น้อง อิตาเลียนไทย คือเก่า โอ้ย ตาย ลงสิบคนได้นี่ เบิ้ง นี่ได้สมีแล้วนี่ ลงได้สองเหรียญพักสองเหรียญพัก น่าเบื่อ นะมาเบิ้ง ผมจะมาเบิ้งนี่ สถานีรถไฟรางคู่นะครับ สถานีสวนสน มาเบิ้งเกรดเดอร์นะครับ ทำงาน เกรดเดอร์ ให้เจ้าสิปรับพื้นที่ถนนเนาะ มาแล้วถอยมาแล้ว โอ้เกรดเรียบดีเว้ย ทำงาน มาแล้ว เกรดเดอร์ น่าจะปรับ ปรับทีมั้ง ตกตก เออ เขาเกรดจั่งซี้เฮ็ดอิหยังวะพี่น้อง เกรดเอาดินไปฝั่งพุ่นแล้วเกรดเอาดินฝั่งพุ่นมาฝั่งพี้ เกรดกลับไปกลับมานะฮะ มาแล้ว ครับ เบิ่งการทำงานกัน อิตาเลียนไทย โคโมสุ เอ้ยบ่แม่น ยี่ห้อหยังวะอ่านบ่ออกภาษาอังกฤษผมโง่ อันนี้เป็นรถไฟนะครับลงใต้ อย่างนั้นก็เป็นทะเลนะครับหาดสวนสน ข้ามไป อันนี้เป็นอยู่ในค่ายทหารนะครับ ค่าย อุทยานราชภัฏอะไรอย่างสักอย่างนี่ค่าย ค่ายทหารสวนสนอันนี้เขาสร้างสถานีรถไฟนะครับนี่ ลงข้างทางรถไฟเลยครับ เรืออยู่สี่เหรียญ ผมว่าสิวนรถนี่แล้วกลับลำนี่ล่ะนี่ เขาเจ้าสิเกตมาฟังพี่อีกบ่ ท่าเบิ่งนะครับ สถานีสวนสน แต่หม้องนี้แต่กี้มันไปกลับพู้นได้บัดนี้เขาขุดขุดว่าสิวางท่อให้เบี่ยงลงไปนั่นรถมันเลี้ยว บ่พ้นนะครับ มันต้อง วนนี่แหละ วนวนมานี่ยิงปึ๊บถอยยาว มาแล้ว เหลืออยู่สี่ห้าเหรียญ มีงานบ่น้อมื้อแลง เกรดเดอร์ โคโมสุ อิ ยอมเลยว่ารางรถไฟนี่ เบิ่งติล่ะรถไฟย่อยจักตันโอ้เหล็กเฮ็ดยาวแต่เบิดหลายเหล็กหลายกิโลเลยนะ มันคือบ่เคลื่อนวะ อืมพี่น้อง ซ้ำกันตลอดเลยเลย หม้องนั้นเขาสิเฮ็ดสถานีใหม่พู้นสถานีเก่ามันอยู่พู้น นี่มันเขาสิย้ายมานี่ อู้ กวดขึ้นมาแล้ว ตำเหล็กตำท่อ เออ เกียร์ออโต้วะนี่ เออเครื่องเบิ่งใบพัดอย่างไงพี่น้อง มันกะว่าสิให้ลงแล้วห้าโมงพอดีแหละ คุณรถบดเห็นบ่ รถบด เขาฉีดน้ำเขาเกณฑ์แล้วก็เขาก็ฉีดน้ำฉีดน้ำปุ๊บ รถบดเตรียมบด บดให้มันแน่นขึ้นตัวนั้นละมั้งครับ อันนี้รถไฟ สี่โมงกว่าละ บ่เห็นเฒ่าแก่โทรมาอยู่ สงสัยบ่ได้งานต่อหรอมั้งมันมีงานหรอมั้งมื้อแลง มื้อนี้นะครับบางเที่ยก็โทรมาหกโมงพุ่น เนี่ยเอานอนนำเราบ่ได้ดอก ตอนนี้ก็ถ้ามีงานก็สิแล่นฮอดโรงปูนนี่ตีสองตีสามพู้นแหล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่หัวหิน อำเภอหัวหินนะครับ ประจวบคีรีขันธ์เอ้า เอ้า คือถอยออกสิบาดนี้ อืม เกตก็บ่เกตมานี่ผมวนรถบ่ได้เดะนี่ เกตมาแล้วครับ เขาเกตให้ดินมันแน่นบ่วะ เกตก็ไปก็มา มาลุ้นกันสิได้ถอยออก <laughs> สิได้วน มันน่าก็แม่นรถพ่วงไคแหน่ มันเทรลเลอร์มันโอ้เข้าที่แคบยาก ครับ ทำใจล่ะ ปรับระดับนี่เกตมาแล้ว ถ้าเพิ่นสิปรับให้ดินมันแน่นมั้ง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีหยังมากมายครับถ่ายให้เบิ่ง เกรดเดอร์